สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ กฎแรงดึงดูดแล้วกันนะ เคยสงสัยไหมครับว่าที่เขาบอกว่าการจะใช้งานกฎแรงดึงดูดได้เนี่ย เราต้องอืมรู้สึกเหมือนได้รับมันแล้ว รู้สึกเหมือนเป็นแล้วนะ เช่น เราบอกว่าเรามีเงิน หนึ่งล้านบาท เราต้องรู้สึกว่าเราได้มันมาแล้ว ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกยากเนาะ เพราะว่าเงินในบัญชี เงินในกระเป๋าตังค์มันมีไม่ถึงอยู่แล้ว คราวนี้เนี่ย ผมมีวิธียังไง ทำไมถึงใช้กฎแรงดึงดูดได้อย่างง่ายดาย หรือทำไมถึงรู้สึกว่ามีมันแล้วก่อนที่เราจะมีมันจริงๆ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าการที่เราจะมีมันในตอนที่เรายังไม่มีเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ ไม่ใช่เรื่องยาก เราทุกคนเนี่ยถูกปลูกฝังหรือเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เช่นเรายังไม่ทันจะป่วยเลย เราก็คิดล่วงหน้าไว้แล้วว่าเราถ้าป่วยแล้วจะเจ็บป่วยขนาดไหน จะต้องลำบากขนาดไหน ต้องป้องกันยังไง ถูกต้องไหม เราคิดล่วงหน้าแล้วนะ ต้องทำประกันไหม ต้องมีเอ่อทำงานที่มีสวัสดิการไหม เราคิดล่วงหน้าไว้หมดเลย ในเรื่องที่เป็นจำพวกนั้นนะนะ อ่า แต่ทำไมเรื่องของเงินหรือเรื่องของสิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ย เราคิดไม่ได้ล่ะ เพราะเราเอา เขาเรียกว่า เอ่อ ความตั้งใจ ความสนใจ หรือการโฟกัสไปโฟกัสแต่เรื่องที่เราต้องระวัง เราคิดล่วงหน้าไว้ตลอด ตรงนั้นแหละครับที่ทำให้เราเนี่ยโดนบล็อกเอาไว้ ติดขัดหรือไม่สามารถไปต่อได้ คราวนี้ผมมีเทคนิคแล้วกัน ให้ทุกคนเอาไปใช้หรือทำความเข้าใจใหม่ จากสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณอยากได้เนี่ย บางทีเราเรียกมันว่าเป้าหมายเนาะ เราลองเปลี่ยนสิว่าเราไม่ได้ไล่ตามเป้าหมาย เราไม่ได้อยากได้ไอ้เป้าหมายตรงนั้น ไม่ได้อยากได้เงินหนึ่งล้านตรงนั้น แต่จริงๆแล้วเรากำลังไล่ตามตัวละครตัวหนึ่งที่มีเงินหนึ่งล้าน ตัวละครตัวนั้นจะมีนิสัยอย่างไร จะใช้ชีวิตอย่างไร จะพูด จะคิด จะคบ ไม่คบ ไป ไม่ไป ทำ ไม่ทำ อะไรอย่างไร ถ้าตัวละครตัวนั้นที่เราตั้งเอาไว้ ว่าเขามีเงินหนึ่งล้าน ไอ้ตัวละครตัวนี้เนี่ย มันจะไปกินเหล้า มันจะไปเที่ยว มันจะไปทำบุญ หรือมันจะไปทำอะไร เราลองไล่ตามตัวละครหรือนิสัยของตัวละครที่เราต้องการดูสิ อ่า เราไม่ได้ต้องการเงิน แต่เราต้องการตัวละครเนี้ยที่มีเงินหนึ่งล้านเนี้ย นั่นแหละครับ มันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณเป็นและคุณได้มันแล้ว เพราะจริงๆแล้วเราไม่ได้ไล่ตามเป้าหมาย แต่เราไล่ตามตัวละคร หรือนิสัยนะ ซึ่งจริงๆแล้วพอเราเปลี่ยนมาเป็นตัวละครนั้น เราก็รู้สึกเหมือนเราได้รับมันแล้วอย่างง่ายดาย นิสัยเราก็จะเปลี่ยนอย่างง่ายดาย ผมจะยกตัวอย่างให้คุณเข้าใจตามนี้แล้วกันนะ ถ้าคุณเป็นตัวละครตัวหนึ่ง อย่างสมมุติตอนนี้ผมมีเงินในบัญชีอยู่ สองพัน บาท แต่ผมต้องการ สองล้านบาท ผมไม่ได้ต้องการเงิน สองล้านบาทในบัญชีนะ แต่ผมต้องการตัวผมในเวอร์ชั่นที่มีเงินในบัญชี สองล้านบาท ผมต้องการตัวผม ตัวอ่าเอาใหม่นะ ช้าๆ ตัวผมจริงๆที่นั่งอยู่ตรงนี้มีเงินในบัญชี สองพัน บาท แต่ผมต้องการตัวผม ตัวผมเองไม่ได้ต้องการใครอะไรอย่างไรอุปกรณ์ช่วยอะไรเลย ผมต้องการตัวผมนะ ที่มีเงินในบัญชี สองล้าน คราวนี้ผมต้องการแค่ตัวผมนี่ ที่มีเงินในบัญชี สองล้าน ผมจะทำนิสัยอย่างไร จะพูดอย่างไร จะคิดอย่างไร จะมอง จะตัดสินใจอย่างไร นี่แหละครับ คือการที่เราไม่ได้ไล่ตามเป้าหมาย แต่เราไล่ตามตัวละครและนิสัย และเมื่อเราได้ตัวละครหรือเราได้ เอ่อ ตัวเราที่แท้จริงแล้ว อ่ะ ตัวผมเนี่ยที่มีเงิน สองล้านตอนนี้เนี่ย นะ ตัวผม ผมต้อง ต้องการตัวผมเนี่ย นั่นแหละครับ ผมเลยรู้สึกว่าเหมือนผมได้รับมันแล้ว มันเป็นเทคนิคง่ายๆ เพียงแค่คุณเปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนทำความเข้าใจ แล้วเป้าหมายจะแสดงออกมา เพราะฉะนั้นมาสรุปกันง่ายๆครับ จริงๆแล้วเราไม่ได้ไล่ตามเป้าหมาย เราไล่ตามตัวละครและนิสัย และที่สำคัญคืออยู่ดีๆเป้าหมายมันก็แสดงออกมาเอง ประเด็นก็คือตัวเรานั่นแหละ ที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับ วันนี้ก็ฝากเอาไว้สั้นๆแล้วกันนะ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันในไลฟ์สดหรือคลิปสั้นๆอีก สวัสดีครับ